วันที่ 11 มกราคม 2564 ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองขอนแก่น นายวรทัศน์ ธุลีจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานกรรมการตรวจประเมินคัดเลือก กำนันผู้ใหญ่บ้าน พร้อมด้วยปลัดจังหวัดขอนแก่น หัวหน้าส่วนราชการ ผู้ทรงคุณวุฒิ ร่วมเป็นกรรมการ การประเมินคัดเลือก กำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม ระดับจังหวัดประจำปี 2564 โดยนายศิวกรมิตรราช ปลัดอำเภอเมืองขอนแก่น รักษาราชการแทนนายอำเภอเมืองขอนแก่น กล่าวต้อนรับ พร้อมส่วนราชการอำเภอเมืองขอนแก่น ท้องถิ่น สมาชิกสภาเทศบาล กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนชาวตำบลศิลา ร่วมให้การต้อนรับคณะกรรมการ และร่วมให้กำลังใจ นางปิยฉัตร ติวเฮือง ผู้ใหญ่บ้าน บ้านหนองกุงหมู่ที่ 2 ตำบลศิลา อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ด้วยกรมปกครอง กระทรวงมหาดไทย มีการคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม เป็นประจำทุกปี ซึ่งหลักการคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม วัดจากบทบาทหน้าที่การทำงานทั้ง 6 ด้าน คือด้านการอำนวยการ ด้านปกครอง และรักษาความสงบเรียบร้อย ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน ด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจ ด้านสังคมสิ่งแวดล้อม และสาธารณสุข และด้านการศึกษาและวัฒนธรรม ให้คณะกรรมการที่มาประเมินผลงานได้พิจารณาคัดเลือก โดยอำเภอเมืองขอนแก่นได้ส่งนางปิยฉัตร ติวเฮือง ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองกุงหมู่ที่ 2 ตำบลศิลา เป็นผู้เข้ารับการคัดเลือก นางปิยฉัตร ติวเฮือง เป็นผู้นำที่มีความรู้ความสามารถ ใช้หลักการบริหารแบบครอบครัว พี่น้อง บริหารจัดการชุมชน ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน ชุมชน เทศบาลเมืองศิลา ทหาร ตำรวจ โรงเรียน วัด และศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองบ้านหนองกุง ที่เป็น1 ใน 8 ของประเทศ ทำให้บ้านหนองกุงหมู่ที่ 2 พัฒนาได้รอบด้าน อีกทั้งยังมีตลาดชุมชน ที่มีการบริหารจัดการร่วมกับคณะทำงาน กำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน จากตลาดเล็กๆ ปัจจุบันเป็นตลาดที่ใหญ่ มีพ่อค้าแม่ค้ามาจำหน่ายสินค้าที่หลากหลาย อีกทั้งยังมีการพัฒนาพื้นที่รอบๆแหล่งน้ำของชุมชน เป็นแหล่งเพาะปลูกพืชผักของชาวบ้านพร้อมนำผลผลิตมาจำหน่ายในตลาดชุมชน ทำให้ชาวบ้านมีรายได้ โดยไม่ต้องเดินทางไปนอกพื้นที่ อีกทั้งยังมีการทำงานร่วมกับผู้ใหญ่บ้าน และคณะกรรมการบ้านหนองกุงหมู่ที่ 17 ทำให้ชาวบ้านหนองกุงทั้งสองหมู่ มีความเป็นอยู่ที่สงบเรียบร้อย ปลอดภัย เป็นหนองกุงที่เข้มแข็ง ร่วมแรงสามัคคี มีการรักษาจารีตประเพณี สู่วิถีชีวิตที่พอเพียง
ส่งเขาใช่ไหม แล้วไม่ใช่ประโยชน์จริงยังไง